ความภาคภูมิใจในตนเองหรือ Self - Esteem ไม่ใช่เพียงแค่ความมั่นใจเท่านั้น แต่หมายถึงความรู้สึกภายในที่เรามีต่อตัวเองในด้านบวก การมองเห็นคุณค่าในตัวเอง และการยอมรับนับถือตนเองตามความเป็นจริง ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ในการดำเนินชีวิตประจำวันของเรา ว่ากันว่าเมื่อความภาคภูมิใจในตัวเองของเรานั้นสูงขึ้นครับ เราไม่เพียงแต่รู้สึกดีกับตัวเองเท่านั้นแต่มันยังทำให้เรานั้นมีความยืดหยุ่นทางจิตใจด้วย ซึ่งการศึกษาวิจัยโดยวิธีการสแกนสมอง เอ็ม อาร์ ไอ นะครับ แสดงให้เห็นว่าเมื่อความภาคภูมิใจในตัวเองของเรานั้นสูงขึ้น แม้ว่าเราจะเจอกับปัญหาหรือประสบกับบาดแผลทางอารมณ์ เช่นการถูกปฏิเสธหรือเกิดความล้มเหลวขึ้น คนที่มีความภาคภูมิใจในตัวเองสูงครับ จะรู้สึกเจ็บปวดกับเรื่องพวกนี้น้อยกว่า คนที่มีความภาคภูมิใจในตัวเองต่ำและสามารถฟื้นตัวกลับจากบาดแผลทางใจนั้นๆได้เร็วยิ่งขึ้น แต่อยู่ๆครับคุณฟังครับ คนที่มีความภาคภูมิใจในตัวเองต่ำ จะให้เขามามีความภาคภูมิใจในตัวเองสูงขึ้น มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหมครับ และการมีความนับถือตนเองสูง การมีความภาคภูมิใจในตัวเองสูงมันเป็นเรื่องดีก็จริงนะครับ แต่ต้องให้อยู่บนความพอประมาณครับ เพราะมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ระหว่างกลางกับการหลงตัวเองซึ่งคนที่หลงตัวเองพวกเขาอาจจะรู้สึกดีกับตัวเองเป็นส่วนใหญ่เหมือนกับคนที่ภาคภูมิใจในตัวเองครับ แต่พวกเขามักจะอ่อนไหวต่อคำวิจารณ์ต่างๆ และข้อเสนอแนะในเชิงลบต่อตัวเขาครับ และพวกเขาจะตอบสนองมันในลักษณะที่ขัดขวางการเติบโตทางจิตใจของพวกเขาเอง ในตอนนี้ครับอาหารสมอง หกโมงเย็นกับ The BookTeller ได้นำบทความของคุณ Guy Winch นักจิตวิทยาผู้เขียนหนังสือ How to Fix a Broken Heart หรือสูญเสียแค่ไหนก็ไม่เสียศูนย์ครับ ซึ่งเขาได้มาแนะนำ ห้า วิธีที่ช่วยสร้างความภาคภูมิใจในตัวเอง เมื่อเวลาที่เราเกิดมีความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองต่ำครับ ให้เรานั้นคอยหล่อเลี้ยงมันในแบบที่ยั่งยืนยาวนาน ซึ่งจะเป็น ห้า วิธีที่ได้ผลดีหรือไม่นั้น เราต้องลองฟังและลองเอาไปทำตามกันดูครับ ในวิธีแรกของการบูสต์ความภาคภูมิใจในตัวเองของเราให้สูงขึ้นนะครับ คือการพูดเชิงบวกกับตัวเอง แต่ในแบบที่เหมาะสมนะ การยืนยันหรือการพูดในเชิงบวกกับตัวเราเอง เช่นพูดว่าฉันคือคนที่ประสบความสำเร็จ เรามักจะเห็นกันบ่อยๆ ใช่ไหมครับ ตามงานสัมมนาตามคอร์สสอนความสำเร็จต่างๆ ซึ่งก็อาจจะเป็นที่นิยมอย่างมากมาย แต่ผู้เขียนบอกว่ามันก็มีปัญหาสำคัญอย่างหนึ่งครับ ก็คือยิ่งเราพูดแบบนี้อาจจะยิ่งส่งผลเสียส่งผลแย่ๆกับตัวเราเองในระยะยาวได้ อ้าวทำไมล่ะครับก็เพราะเมื่อความนับถือตัวเองของเรายังต่ำอยู่นะครับ การประกาศออกไปหรือการพูดออกไปแบบนี้ มันก็ขัดกับความเชื่อในใจของเรา หรือขัดกับความจริงที่เป็นอยู่ของเรามากเกินไป ซึ่งการยืนยันด้วยคำพูดเชิงบวกในลักษณะแบบนี้ จะใช้ได้กับคนที่มีความภาคภูมิใจในตัวเองสูงอยู่แล้ว หรือเขาคนนั้นประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะครับ แต่หากคนที่ตอนนี้ก็ยังมีความภาคภูมิใจในตัวเองต่ำอยู่ ยังไม่มีความมั่นใจเลย หากยิ่งพูดออกไปยิ่งคิดแบบนี้ มันเหมือนกับเรากำลังหลอกตัวเองครับ หากเราอยากพูดเพื่อส่งเสริมกำลังใจให้ตัวเราเอง ผู้เขียนแนะครับให้เรานั้นลองปรับแต่งคำพูดเป็นแบบนี้ดูครับ แทนที่เราจะบอกว่าฉันคือคนที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ เปลี่ยนมันเป็นคำพูดที่ว่าฉันจะอดทนและจะพยายามให้มากขึ้น จนกว่าฉันจะประสบความสำเร็จได้ การพูดแบบนี้ครับจะทำให้เรานั้นหันมาใส่ใจกับความพยายามในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ สนใจตัวเราในกระบวนการพัฒนาตัวเอง แทนที่จะหมกมุ่นอยู่กับความฝันที่เกินความจริง และหลอกตัวเองไปวันๆครับ ต่อมาอย่างที่สองครับคือการสำรวจความสามารถในตัวเรา และหาทางพัฒนามันต่อไป ผู้เขียนบอกว่าความภาคภูมิใจในตัวเองสามารถสร้างขึ้น โดยการที่เรานั้นตระหนักรู้ถึงความสามารถที่มีอยู่ในตัวเราครับ ความสามารถที่เราชอบมัน ความสามารถที่มีความสำคัญต่อเรา ความสามารถที่อาจจะเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นได้ หากเราภูมิใจในตัวเองที่ทำอาหารเก่ง ก็ลองฝึกฝนพัฒนาฝีมือทำเมนูใหม่ๆให้มากขึ้น หากเราเป็นนักวิ่งที่ดีลองลงชื่อสมัครเข้าร่วมการแข่งขันต่างๆ และฝึกซ้อมให้มากขึ้น หากเรามีความสามารถทางด้านวิชาการ ลองพัฒนาทักษะเหล่านั้น แล้วลองนำไปสอนผู้อื่นดู ซึ่งในเรื่องนี้ครับหัวใจสำคัญก็คือ หากเรารักในทักษะความสามารถไหน ก็ลองให้โฟกัสตั้งใจฝึกฝนพัฒนามัน ให้ความสำคัญกับสิ่งนั้นมากขึ้นครับ เราจะได้ไม่หมกมุ่นกับความคิดลบๆที่เรามีต่อตัวเอง ยิ่งถ้าหากมันเป็นความสามารถที่เราคิดว่ามันมีความหมายครับ เราก็ยิ่งสร้างความภาคภูมิใจในตัวเองให้กับเราได้มากยิ่งขึ้นครับ ต่อมาอย่างที่สามครับ คือการเรียนรู้ที่จะยอมรับคำชม ผู้เขียนบอกว่าด้านมุมที่ยากที่สุดในการปรับปรุงความนับถือตัวเอง หรือความภาคภูมิใจในตัวเองสำหรับคนที่มีภาวะความภาคภูมิใจในตัวเองต่ำก็คือ เมื่อเรารู้สึกแย่กับตัวเองครับ เรามักจะต่อต้านคำชมมากกว่าปกติ แม้ว่ามันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราต้องการคำชมมากที่สุดก็ตาม ดังนั้นครับผู้เขียนจึงแนะนำว่าเราควรเรียนรู้ที่จะอดทนต่อคำชมเมื่อเราได้รับมัน แม้ว่ามันอาจจะทำให้เรานั้นรู้สึกไม่สบายใจหรือรู้สึกแปลกๆ เพราะตอนนี้ครับตัวเราเองยังไม่เชื่อว่าตัวเองจะเป็นแบบนั้นได้ และเขาก็บอกนะครับว่าวิธีที่ดีที่สุดในการหลีกเลี่ยงปฏิกิริยาสะท้อนกลับของเราในการปัดเป่าคำชมก็คือ ให้เราเตรียมคำตอบง่ายๆ และการฝึกตัวเองให้เป็นคนที่ตอบรับคำชมโดยอัตโนมัติครับ เช่นในทุกๆครั้งที่เราได้รับคำชมเราอาจจะกล่าวว่าขอบคุณสำหรับคำชมค่ะ หรือพูดว่าขอบคุณครับ คุณน่ารักจัง ชมผมจนเขินไปหมดแล้วเนี่ย หากเราฝึกฝนแบบนี้ครับ เมื่อเวลาผ่านไป การต่อต้านคำชมของเราจะค่อยๆหายไป ซึ่งผู้เขียนบอกว่าสิ่งนี้ครับ มันเป็นเครื่องที่บ่งชี้ว่าเราสามารถเลือกมองด้านมุมบวกถึงตัวเองได้ และมันเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าความภาคภูมิใจในตัวเองของเรานั้นเริ่มแข็งแกร่งขึ้นครับ ถัดมาอย่างที่สี่ครับคือการกำจัดเสียงวิจารณ์ตนเองและหันมาให้ความเห็นอกเห็นใจ ผู้เขียนบอกว่าเมื่อเรามีความภาคภูมิใจในตัวเองต่ำครับ เราก็มีแนวโน้มที่จะสร้างความเสียหายให้กับตัวเองมากขึ้นไปอีก จากการวิจารณ์ตัวเองในด้านลบ การเยาะเย้ยตัวเอง การถากถางตัวเอง เสียงในหัวของเราที่มันด่าทอตัวเองนี่มันสุดๆเลยใช่ไหมครับคุณฟังครับ เนื่องจากเป้าหมายของเราตอนนี้คือต้องการเพิ่มความภาคภูมิใจในตัวเอง เราจึงต้องแทนที่การวิจารณ์ตนเองแบบเสียหายๆแทนที่มันด้วยความเห็นอกเห็นใจในตัวเอง อ่อนโยนกับตัวเองดูบ้างครับ หากตอนที่เรามีความคิดลบๆกับตัวเอง ลองเห็นใจตัวเองด้วยการเรียกชื่อตัวเองดูก็ได้ครับ เหมือนกับว่าเราเป็นเพื่อนกับตัวเอง ซึ่งมีงานวิจัยบอกนะครับว่าการปลอบประโลมด้วยการเรียกชื่อตัวเองนั้น สามารถบรรเทาความเจ็บปวดทางอารมณ์ และทำให้เรานั้นตระหนักถึงตัวเองมากยิ่งขึ้น การทำแบบนี้จะหลีกเลี่ยงที่จะไม่ทำลายความภาคภูมิใจในตัวเองของเรา ด้วยความคิดวิพากษ์วิจารณ์แบบเสียหายได้นั่นเองครับ และถัดมาครับอย่างที่ห้าคือการยืนยันคุณค่าที่แท้จริงในตัวเรา ข้อนี้ผู้เขียนแนะนำให้เราลองเขียนรายการคุณสมบัติที่ดีที่อยู่ในตัวเราครับ เวลาที่เราโดนเรื่องราวต่างๆมากระทบจิตใจ ตัวอย่างเช่นหากเราถูกปฏิเสธในวันที่ออกเดท ให้เราเขียนคุณสมบัติที่ทำให้เรามีโอกาสเจอความสัมพันธ์ที่ดี เช่นเราเป็นคนที่จริงใจให้เกียรติผู้หญิง เราเป็นคนรักเดียว หากเราไม่ได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งงาน ให้เราระบุคุณสมบัติที่ทำให้เราเป็นพนักงานที่มีคุณค่า เช่นเรามีจรรยาบรรณในการทำงาน เรามีความรับผิดชอบที่ดี จากนั้นครับให้เราเลือกรายการใดรายการหนึ่งของเรา และเขียนเรียงความสั้นๆสักหนึ่งหรือสองย่อหน้าก็ได้ หัวใจสำคัญของข้อนี้ก็คือการกำจัดความฟุ้งซ่านภายในตัวเราครับ ด้วยการเขียนระบายมันออกมา เขียนออกมาเพื่อเราจะได้เรียนรู้กับความผิดหวังที่เกิดขึ้น และเรียนรู้ว่าเราจะสามารถใช้คุณสมบัติที่ดีเหล่านี้ของเราพัฒนาตัวเองในอนาคตได้อย่างไร ซึ่งมันจะทำให้เรานั้นไม่หมกมุ่นอยู่กับความผิดหวังที่เกิดขึ้นกับตัวเราเอง แต่ให้โฟกัสที่ด้านมุมดีๆ ไม่ให้เรานั้นหลงลืมด้านดีๆ ที่ตัวเรานั้นมีอยู่นั่นเองครับ สิ่งสำคัญที่สุดของการปรับปรุงความภาคภูมิใจในตัวเองหรือความนับถือในตัวเองครับคุณฟังครับ เราต้องอาศัยการฝึกฝนค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆสร้างมันขึ้นมา ปล่อยวางสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกแย่ ยอมรับความจริง และก้าวต่อไปครับ รู้จักเรียนรู้จากความผิดพลาด มองหาสิ่งที่ดีในตัวเรา คุณฟังคนไหนนะครับที่อยากจะบูสต์ความภาคภูมิใจในตัวเองให้เพิ่มขึ้น หรือคุณฟังมีคนที่รู้จักกำลังมีปัญหาอยู่ ก็ลองนำไปปรับใช้ตามคำแนะนำทั้ง ห้า วิธีนี้ดูนะครับ การพูดเชิงบวกกับตัวเองในแบบที่เหมาะสมไม่หลอกตัวเอง มองหาความสามารถในตัวเราและพัฒนามันต่อไป เรียนรู้ที่จะยอมรับคำชม กำจัดเสียงวิจารณ์ตนเอง หันมาให้ความเห็นอกเห็นใจ และการรู้จักยืนยัน มองเห็นคุณค่าที่แท้จริงของเรา ขอบคุณที่ติดตาม The BookTeller ครับ พบกับสาระดีจากหนังสือและบทความดีๆ ได้เป็นประจำครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์ อยากพูดคุยกันให้กำลังใจ หรือแนะนำหนังสือดีๆให้กันอ่าน ก็คอมเมนต์กันด้านล่างได้นะครับ และพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ